สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบุหลัน บรรศรี ได้มีการโพสต์ข้อความ และรูปภาพ ลงในชุมชน YouTube รูปภาพที่ว่า ก็ได้มีการตัดปกคลิปของช่องมนโอม และได้มีการตั้งหัวข้อว่า ต้องสั่งเสาเริ่มทำห้องน้ำ และจากประเด็นนี้ ป้าบุหลันก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่า ถ้าความเข้าใจของอีฉันไม่คลาดเคลื่อน ห้องน้ำที่ว่านี้ จำเลยสองผัวเมีย งุบงิบ ตกลงกับเสี่ยออสเจ้าของร้านอุปกรณ์ก่อสร้างใหญ่ในวานรนิวาสคบคิดกัน เปิดรับบริจาค ให้โอนเงินตรงไปที่ร้านเสี่ยออสเพื่อสมทบสร้างห้องน้ำ โดยเงินดังกล่าว เสี่ยออสจะนำไปแปลงเป็นอุปกรณ์สร้างห้องน้ำ ก็น่าจะรวมถึงเสาด้วย ตกลงเงินบริจาคดังกล่าว ได้รวมเท่าไหร่ ทั้งเสี่ยออสทั้งชัยพลไม่เคยชี้แจง งุบงิบรู้กันแต่พวก แต่วันนี้กลับพาจิมมิไปจ่ายเงินค่าเสาทำห้องน้ำ แปลกไหมจิมมิ หรือชัยพลชี้แจงได้ไหมว่า เกิดอะไรขึ้นกับเงินที่ขอทานมา สร้างห้องน้ำผ่านบัญชีเสี่ยออสหลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ไอ้เนรคุณ มันหากินแบบนี้ตั้งนานแล้ว เพียงแต่ FC ฝ่ายไปหลงสงสารมันแบบไม่ลืมหูลืมตา เป็นมานานแล้ว ตั้งแต่เทพื้นที่วัด สัปเหร่อเก่ง แถแถไปให้สุดนะ คอยดูอยู่ เมื่อก่อนช่องมอดอ คราวนี้ถึงตา จิมิแล้วเนาะจำเลยคุกคลีอยู่กับแต่ส้วม เหมือนอนาคตมันจะอยู่กับขี้ หรือว่าถึงเวลามันติดคุก จะอยู่ประจำตำแหน่งคนขี้ เพราะดูลาดเลาแล้ว คงไม่เกินไปกว่าขี้ ต่างฝ่ายต่างเหลี่ยมจัด พอเคลียร์ผลประโยชน์ลงตัว ก็เจือสมกันได้ จิมน่ะตัวดีเลยนะ ตั้งแต่อยู่4 กอแล้ว ขอทานเป็นอาชีพเลยนะ คนโอนก็เหลือเกินถ้าอยากช่วยไปช่วยโรงพยาบาล ให้ คนไข้อนาถาโนน มาบริจาคให้จำเลยเขาขับรถคัน ละตั้งล้าน คิดดีๆสิ ปล่อยให้พวกฝ่ายมันโอนไปเลยค่ะป้าบุหลัน เด็กยากไร้ในประเทศมีเยอะแยะ พวกมันไม่เคยโอน จ่ายตลอดเลยเนาะจิมมี่ ก็ไม่รู้บักพวยจะสร้างห้องน้ำเยอะแยะ ไปทำไม ในเมื่อตัวเองก็ไม่ค่อยได้อาบน้ำ ให้ FC มันก็ไม่น่าใช่ ก็รู้อยู่มันงก มีแต่รับไม่มีให้ หมายความว่าเงินที่เปิดรับบริจาคทำห้องส้วม ไอ้พังอีตุน เอาเป็นเงินสดไปแล้วสิ ใช่ใช่น่าสงสัย น่าจะประมาณนั้นแหละ ถ้าจำไม่ผิด เงินตั้ง 800,000 กว่าเลยนะ ชอบป้าก็ตรงนี้แหละ ไม่ปล่อยเรื่องการขอทานจำเลย เคยได้ยินว่าประมาณ 80,000 ค่ะ เจ้าตัวไม่กล้าหรอกครับ กลัวโดนคดีเพิ่ม แค่นี้ก็กลัวจนขี้หดตดหายแล้วครับ เอาทุกรูปแบบ ไม่นานก็หมด เพราะมันคือกรรม ที่พวกมันก่อกรรมเอาไว้ ถึงเวลาต้องชดใช้เงิน ที่ได้มา คือเงินบาป มันสับสน หรือเราสับสนกันแน่ เห็นอนาคตจำเลย ลอกซ่วมแน่นอน เอาทุกเม็ดเลยจ้า พ่อกันทั้งคู่ เคล็ดของสัปเหร่อ กินเข้าออกยาก ซ่วมซ่วม ไอ้ขอทานนี่ มันไม่ได้ตั้งใจสร้างอะไรจริงๆจังๆหรอก มันต้องการเงินโอนฟรีของพวกฝ่ายหน้าโง่ เอาเงินไปให้มันถลุง เล่น และลายแม่น้ำ สมน้ำหน้าข้างไข่พวกมัน ต่อไป ย่าหมดก็แดกขี้ตัวเอง ก็แล้วกัน จะไปขอ ขี้ไอ้พังแดกมันไม่มีทางให้หรอก ขนาดหมาจะกินขี้มัน มันยังไม่ให้กินเลย ขี้ไม่ให้หมาแดกเพราะฉะนั้น สร้างโน่นสร้างนี่ไม่เสร็จ ของมันคือการทำคอนเทนต์เพื่อหลอกขอเงินพวกฝ่าย ตอนนี้หยุดทำส้วม หันไปทำครัวกลางอีกแล้ว ไม่เห็นทำอะไร ให้เสร็จเป็นชิ้นเป็นอันเลยสักเรื่อง สงสัย จะยักไปไฮโลหมดแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เชื่อสักวัน เวรกรรมจะตามพวกมัน ไม่มีชาติหน้า คอยดูชาตินี้แหละ ก็มันกลัวรัฐมาตรวจสอบ และเงินมันเป็นเงินบาป กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนองนะจ๊ะจำเลย แค่สงสัยแต่ไม่มีใครตรวจสอบ มันได้ใจ ย้ำคิดย้ำขอใครจะด่าใครจะแช่ง อย่างไรไม่สน เอาแต่ได้อย่างเดียว หาอยู่หากิน จกเอาจากกระเป๋าชาวบ้านมาเท่าไหร่แล้ว ใครทราบยอดที่ชัดเจนบ้าง บาปกรรมทันตาเห็นจริงๆ คนที่ไปกินกับคดีน้องชมพู่ ระวังชีวิตจะวิบัตินะคะ เพราะมันบาปมหันต์ กรรมหนักมากค่ะคดีนี้ ตอนนี้ยังไม่แสดงให้เห็น แต่ต่อไปเตรียมตัวกันไว้นะคะ ตอนนี้จ่ายค่าเสา ค่าส้วม ต่อไป อยู่ในฮ่องกงค่าเหล็กไม่ต้องจ่าย นะไอ้พวย นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ